ท่ามกลางหมู่แมกไม้อันเขียวขจีในป่าทุ่งใหญ่ ทอดยาวถึงเทือกเขาตะนาวศรี เชื่อมต่อกับป่าอันอุดมสมบูรณ์ของประเทศเพื่อนบ้าน ในยามที่แสงอาทิตย์เลือนหาย ความมืดมิดปกคลุม เข้ามาแทนที่ท่ามกลางหมู่แมกไม้สูงใหญ่ บนกิ่งขาคบของยอดต้นกระบากที่ถูกปกคลุมไปด้วยสีเขียวที่อำพรางจากสายตา ด้านบนนั้น ปรากฏหญิงสาวนางหนึ่ง นั่งอยู่บนห้างเล็กๆ สงบกลืนไปกับสภาพแวดล้อมจนแทบจะแยกกันไม่ออก เธอนั่งในท่าพร้อมยิง ปากกระบอกเหล็กสีดำขลับ ที่ปลายลำกล้องไปทางโป่ง โดยมีบังไพรเอาไว้ ดูดูไปแล้ว แทบจะแยกไม่ออก ดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของป่า ด้วยชุดเสื้อผ้าที่ใส่ยิ่งกลมกลืน เสียงกรีดร้องเซ็งแซ่ของเหล่าแมลงน้อยใหญ่ ที่ขับขานตะเบงบรรเลงเพลงแห่งพงไพร แม้เวลาจะผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว แต่ร่างนั้นกลับไม่ไหวติง หรือขยับเขยื้อนไปแม้แต่น้อย ในมโนความคิดของสตรีผู้นั้น ล่องลอยหวนย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้ว รถกระบะและรถเดินป่าหลายคัน ได้เข้าสู่บ้านแม่กำปง จนฝุ่นตลบไปหมด ขบวนคาราวานหลายสิบชีวิต ที่นำโดยพ่อเสี่ยบุญส่ง นายทุนผู้มั่งคั่ง เจ้าของปางไม้เถื่อนในแถบนี้ และธุรกิจอีกหลายอย่างในตัวเมืองกาญ เป็นผู้นำกองคาราวานของเพื่อนพ่อค้าและนักลงทุน จากกรุงเทพเข้ามาดูธุรกิจ และร่วมลงทุนในกิจการที่ทำ เนื่องด้วยการตระเวนท่องเที่ยวป่าล่าสัตว์ ในเขตป่าพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่ เมื่อสมัยก่อน สัตว์ป่านั้นชุกชุมมากมายเหลือขนานับ จึงไม่ได้เป็นที่เข้มงวดของเจ้าหน้าที่แต่ประการใด พวกเจ้านายทั้งหลาย รวมถึงลูกน้อง และเหล่าสมุนที่ติดตามมาด้วย รวมๆแล้วสิบกว่าชีวิต รวมทั้งพรานพื้นเมืองอีกสี่คน หนึ่งในสี่คนนั้น คือพรานดวง ผัวของดาวเรือง พี่ดวงจะไปสักกี่วัน ข้าจะได้เตรียมของให้พี่ถูก ข้าวของไม่ต้องเอาไปมากหรอก และพี่ก็ไม่รู้ว่าต้องไปกี่วัน เอาที่สำคัญสำคัญ อย่างกระสุน และของใช้ต่างๆของพี่ เดี๋ยวพี่เก็บเอง การออกป่ากับคณะนายจ้างครั้งนี้ มันเป็นครั้งแรกของพี่ ถ้าพรานสมไม่ป่วย จนต้องมาขอร้องให้พี่ช่วยไปแทน พี่คงไม่ไปหรอก พรานดวงว่า ในวิสัยพราน การเดินทางมากับชาวคณะคนกรุงที่ไม่รู้ธรรมเนียมป่าทำให้พรานมืออาชีพอย่างเขารู้สึกไม่สบายใจนัก พวกนั้นเฮโรเฮฮากันอย่างสนุกสนานชอบคะนอง และความกระหายอยากของคนกรุงที่เต็มไปด้วยความต้องการอันไม่รู้จักจบสิ้น อีกทั้งเม็ดเงินและคำเชื้อเชิญที่ประเคนมาให้ ก็ยิ่งปลุกเร้าเลือดในกายให้พลุกพล่าน เมื่อน้ำอัมพันสีทองดีกรีแรงจากประเทศทางตะวันตก ราคาซื้อต่อขวดแทบจะเอาเงินมาเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านได้ เหล่าเสียเมืองกรุงทั้งหลายยกศาสตร์ลงขอแก้วแล้วแก้วเล่าจึงทำให้กิเลสความอยากในตัวถูกกระตุ้นขึ้นมา แล้วเมื่อใครคนหนึ่งในคณะเสนอให้กองคาราวานไปตะลุยป่าลึกของป่าทุ่งใหญ่ อยากยิงสัตว์ใหญ่แล้วนำไปอวดเพื่อนพ้องน้องพี่ อีกทั้งก็อยากจะบันเทิงกันให้ถึงที่สุด ในเมื่อมาเยือนป่าใหญ่กันทั้งทีโดยที่ไม่มีผู้ใดที่จะทัดทานหรือคัดค้านต่างปรบมือหัวเราะชอบใจสนับสนุนกันยกใหญ่ ด้านเสี่ยบุญส่งที่อยู่หวังให้การดำเนินธุรกิจที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนั้นราบรื่นก็พลอยเห็นดีเห็นงามไปด้วย เมื่อมีโจทย์ท่องเที่ยวผจญป่าดงดิบ จึงต้องระดมพรานมือดีแถบนี้ให้เป็นผู้นำทางเพื่อให้การท่องเที่ยวไพรบันเทิงของคนกรุงนั้นราบรื่นไม่ติดขัด เพราะนั่นย่อมจะส่งผลดีต่อตัวเขาเองและธุรกิจใหญ่ในวันข้างหน้าเมื่อวันที่คณะท่องป่าสมัครเล่นจะเดินทางเข้าสู่พงไพรอันกว้างใหญ่เสียจึงสั่งให้ลูกน้องและพรานท้องถิ่นเข้าประกบโดยกำชับคนของตนให้พาคณะไปเฉพาะในเขตป่าที่ไม่ลึกมาก โดยเน้นถึงความปลอดภัยเป็นหลัก แต่ต้องทำให้คณะรู้สึกสนุกสนานตื่นเต้นไปในคราวเดียวกัน กลุ่มการท่องป่าถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มแต่ละกลุ่มจะมีพรานดูแลสองคนเนื่องจากมีนายบางคนนึกอยากจะไปท่องป่าในเขตของประเทศพม่าแล้วมีหรือที่เสียบุญส่งจะขัด และนั่นทำให้ดวงต้องจากจำเรียงไปตลอดชีวิตโดยที่ฝากความแค้นและความเจ็บปวดไว้ให้มันเกาะกินใจดาวเรืองมาถึงสามปี และตลอดเวลาสามปีนี้เธอสลัดคราบแม่บ้านแม่เรือนแล้วขอฝากตัวเป็นศิษย์พรานสมจอมขมังเวท และแกก็ยอมสอนเธอแต่โดยดีโดยที่ไม่กักไม่ห่วงวิชาเพราะแกเองก็มีส่วนที่ทำให้ดวงต้องตายเพราะถ้าดวงไม่ไปแทนแกเรื่องร้ายๆคงจะไม่เกิด และเธอก็รอวันที่จะแก้แค้นให้เจ้าดวงอยู่ทุกวี่ทุกวัน แต่เธอก็ต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องโดยยึดอาชีพพรานตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แม่ดาวเรือง มืออะไร นั่น หมูป่าน่ะ ยิงสิ ยิงยิง เจ้ากุมารทองที่พรานสามมอบให้ส่งเสียงเตือนมา เมื่อได้สติ เธอก็ลั่นไกลออกไปทันที กระสุนลูกโดด พุ่งออกจากปากกระบอกปืนลูกซองแฝด พุ่งเจาะเข้าที่หัวของเจ้าหมูโทนอย่างเหมาะเหม็ง ร่างมันกระเด็นไปตามแรงปะทะ แต่แล้วมันกลับดีดตัวลุกขึ้นใหม่ ส่งเสียงร้องออกมา แต่ทว่ามันช่างพิลึกพิลั่น อัศจรรย์เหลือเกิน เมื่อเสียงนั้นมันกลับไม่ใช่เสียงหมู แต่กลับเป็นเสียงหัวเราะของชายชรา เอ็งคิดหรือว่าจะฆ่าข้าได้ เจ้ามนุษย์ตัวเมีย สิ้นเสียงร่างนั้นก็กลายร่างใหม่โดยมีรูปลักษณ์คล้ายมนุษย์ แต่ตัวใหญ่กว่ามนุษย์ไปไม่น้อย ดวงตานั้นแดงฉาน ก่อนที่มันจะพุ่งวาบ มือที่แข็งปานคีมเหล็ก คว้าหมับเข้าที่ลำคอของเธอแล้วออกแรงบีบ จนดาวเรืองแทบขาดใจ เจ้ากุมารน้อย ปราดเข้ามาขบกัดที่หู ที่คอของปีศาจร้าย ที่บีบคอแม่ของมัน อย่าทำแม่ข้า ปล่อยแม่ข้านะ มันละมือจากดาวเรือง หันหน้ามาตบเจ้าแสนกุมารของเธอ จนลอยหวือกระเด็นไป ไอ้แสน วินาทีนั้น เธอจึงดึงเอามีดหมอลงอาคมของพรานสมที่ให้เธอมา จ้วงแทงไปที่ร่างของมัน โดยที่เธอไม่สนว่าจะเป็นที่ใด มันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่ร่างจะหายวับไป ฝากไว้ก่อนเถอะมึง ก่อนไปยังขู่อาฆาตไว้ แต่ดาวเรืองก็หาได้หวั่นเกรงไม่ แต่ก็อดที่จะห่วงกุมารเลี้ยงของเธอไม่ได้ เจ้าแสน เจ้าแสนเองอยู่ไหน แล้วเป็นยังไงบ้าง ข้าอยู่นี่ เสียงของมันเบาหวิว ร่างปรากฏแค่เลือนราง พรานสาวรู้ได้ทันทีว่ามันกำลังจะสลาย เอ็งไม่ต้องห่วง ข้าจะช่วยเอ็งเอง ว่าแล้วก็บริกรรมคาถาเป่าไปที่ร่างของมันสามคาบ สภาพการปรากฏตัวของมันชัดเจนแจ่มแจ้งแล้ว แค่ว่าใบหน้าและปากของมันซีดเซียวเหมือนคนป่วยหนัก ดาวเรืองไม่รอช้าที่จะแผ่บุญให้มัน จนเจ้าแสนกลับมามีพละกำลังเป็นปกติอีกครั้ง แม่ ข้าหายแล้ว ข้าเป็นปกติแล้ว ดีแล้วล่ะเอง ข้าประมาทไปที่ไม่ได้ทำเขตอาคม เองหลบไปก่อน ว่าแล้ว เธอก็ล้วงเข้าไปหยิบเอาลูกศรดอกเล็กๆ ที่อยู่ในผ้าดิบ ออกมาวางเรียงเป็นลักษณะสี่ทิศ เมื่อร่ายพระเวทเสร็จ ศรธนูเหล่านั้นก็พุ่งว่าไปยังทิศทางทั้งสี่ แล้วปักลงดินจนเกิดแสงสว่างสีนวลล้อมรอบเป็นกำแพงสี่ทิศ ก่อนที่แสงนั้นจะค่อยๆดับลง ทีนี้ก็ปลอดภัยแล้ว ข้าจะพักผ่อน เอ็งก็พักเถอะนะ เจ้าแสน จ้ะแม่ เจ้าแสนรับคำ แต่แม่ลืมไปแล้วหรือว่าข้าเป็นวิญญาณ ข้าไม่หลับ แม่หลับเถอะนะ ข้าจะเฝ้าแม่เอง ถ้าเกิดมีอะไรเข้ามา ข้าจะปลุกแม่เอง เออก็ได้ ขอบใจนะ ว่าแล้ว เธอก็เอนกายพิงกับต้นไม้ที่ปลูกข้างไว้ก่อนที่จะหลับตาลง อากาศในเดือนมีนาคมไม่หนาว แต่ก็ไม่ถึงกับร้อน เสียงป่ายังไม่เป็นปกติ ยังคงเงียบสงัด ทำให้พรานสาวยังไม่วางใจ บรรยากาศเงียบสงบ ทำให้เธอหวนคิดกลับไปถึงเรื่องของสามีผู้ล่วงลับ วันนั้นเขาได้รับคำสั่งจากเสี่ยส่ง ให้นำพาชาวคณะข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ต่างก็ตื่นเต้นดีใจกันมาก ที่ได้เข้ามาเหยียบดินแดนของฝั่งนู้น ต้นไม้แต่ละต้นใหญ่โตเขียวขจี รอยสัตว์ป่าและมูลสัตว์มีให้เห็นกลาดเกลื่อน แต่พรานดวงนั้นกลับไม่สบายใจนัก เพราะเขาไม่ได้ชำนาญทาง หรือแทบจะไม่เคยข้ามมาฝั่งนี้เลยก็ว่าได้ พรานมีที่ดูแลกลุ่มนี้ คู่กับพรานดวงได้เอ่ยบอก เอ็งไม่ต้องคิดมากหรอกไอ้ดวง ก็แค่พาพวกนาย เดินอยู่ริมฝั่งนี้ก็พอแล้ว สัตว์มีออกมากมาย เดี๋ยวมันก็ออกมาให้ยิง เราไม่ได้ไปไหนไกลนี่หว่า แกพูดโดยที่ไม่รู้ว่าระยะทางอีกไม่ไกล ก็จะเป็นพวกที่มีอิทธิพล ได้ตั้งเป็นฐานผลิตยาเสพติดด้วยใกล้ๆนี้ เพราะว่าจะขนข้ามมายังฝั่งไทยได้สะดวก เวลานี้ยังไม่มีอะไร พวกนั้นก็กินเหล้ากันอย่างสนุกสนาน แต่พรานดวงนั้นกลับรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจยังบอกไม่ถูก เมื่อกินเหล้ากันได้ที่แล้ว ไม่นานนักก็ได้มีเสียงร้องของมัจจุราชที่ดังมาอย่างดุร้าย ทั้งที่ยังไม่เห็นตัว มันทุกคนต่างก็เอาปืนออกมากระชับในมือมัน หันซ้ายหันขวาหาอย่างที่มาของเสียง พรานทั้งสองก็ตกใจ ถึงแม้ว่าพรานดวงเองจะมีวิชาอาคม แต่เขาก็ไม่มั่นใจนักว่าจะจัดการกับมันได้ เพราะรับรู้ถึงตบะของมัน และมันก็ไม่ทำให้ทุกคนต้องรอนาน เมื่อมันเยื้องย่างออกมาจากป่า ตัวมันใหญ่โตเหลือเกิน ใหญ่เท่าๆกับม้า แต่ดวงตาของมันบอดสนิทไปข้างหนึ่ง และที่หน้าของมันมีรอยบาก นั่นแสดงว่ามันต้องได้รับบาดเจ็บจากการถูกคนทำร้ายมาก่อน แต่ทำไมมันถึงใหญ่ขนาดนี้ ทุกคนพร้อมใจสาดกระสุนเข้าใส่มัน แต่ว่าลูกกระสุนที่ถูกส่งออกไปนั้น เมื่อกระทบกับผิวของมัน เหมือนกับว่ากระทบเข้ากับเหล็กกล้า แล้วก็ร่วงกลูลงพื้น เราจะทำยังไงกันดี ก็นั่นน่ะสิ ในเมื่อเรายิงมันไม่เข้า เอาอย่างนี้ ว่าแล้วพรานดวงก็ล้วงเอาควายธนูออกมาบริกรรมคาถา แล้วก็ส่งออกไป ไปจัดการมันเลย ไอ้ดำลูกพ่อ สิ้นเสียงของพรานดวง ร่างดำทะมึนก็ปรากฏในความมืด ดวงตาแดงฉาน มีอักขระเลขยันติดตรงหน้าผาก อีกทั้งข้างลำตัวทั้งสองข้าง ก็ปรากฏเป็นแสงสีแดง ออกมาจากอักขระเหล่านั้นด้วย มันตะกุยดิน และพ่นลมหายใจอย่างดุร้าย ก่อนที่จะกระโจนเข้าห้ำหั่นกับเจ้าเสือใหญ่ เพียงแค่ไม่ถึงอึดใจ เจ้าควายธนูของพรานดวง ก็ถูกตบกระเด็นร่วงลงมา แต่กระจัดกระจายเป็นเพียงเศษดินเหนียวหล่นลงที่พื้น เราจัดการมันไม่ได้ จะทำยังไงดี ทุกคนต่างก็วิ่งหนีตายขึ้นต้นไม้ พรานทั้งสองทำหน้าที่จนวินาทีสุดท้าย และมันก็เป็นครั้งสุดท้ายของคนทั้งสองจริงๆ เมื่อเจอเสือใหญ่ตบทีเดียว ร่างของพรานดวงกระเด็นลอยละลิ้วไปหลายวา ก่อนที่ร่างจะตกกระแทกพื้นคอหัก และเลือดออกมาจากทางปากและจมูก และหลังจากนั้นก็ตายทันที เมื่อมันหันมาหาพรานหมีที่กำลังปีนขึ้นต้นไม้ได้เพียงสองช่วงตัว มันก็ตบกระชากไปที่สีคาง จนเกิดเสียงดังแควก เลือดไหลทะลักออกมา พร้อมกับร่างของพรานหมีกระเด็นหวือไป ตกอยู่ข้างๆร่างของพรานดวง ทันใดนั้น ร่างเสือใหญ่ก็กลายร่างเป็นชายชรา ดวงตาเหลือเพียงข้างเดียว ก่อนที่จะตวาดลั่นออกมา พวกมึงเป็นใคร ทำไมมาที่นี่ หา เสือทำไมถึงกลายเป็นคนได้ ข้าไม่จำเป็นจะต้องตอบพวกเจ้า พวกเจ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของฝั่งไทยหรือ ถึงได้ข้ามมายังฝั่งนี้ ไม่ใช่ พวกผมเป็นนักธุรกิจ มาจากเมืองกรุงเทพ มาล่าสัตว์ เห็นว่าป่าของเราเชื่อมต่อกัน ก็เลยเดินหลงเข้ามาโดยที่ไม่รู้ พวกผมพักอยู่ที่ปางไม้นู่นนะครับ ปางไม้ ปางไม้ของเสี่ยบุญส่งนะหรือ ครับครับ ของเสี่ยบุญส่งนั่นแหละ คุณรู้จักเสี่ยบุญส่งด้วยหรือครับ ก็พอจะได้ยินชื่ออยู่เหมือนกัน พวกเอ็งกลับไปได้แล้ว แล้วต่อไป ห้ามข้ามมาในเขตนี้เด็ดขาด มาเมื่อไร อย่าหาว่าข้าไม่เตือน ไป มันตวาดไล่ก่อนที่จะหันหลังเดินจากไป แล้วก็หายวับไปกับตา เมื่อคิดถึงเรื่องราวนี้ทีไร เธอทั้งเสียใจและเจ็บแค้น แต่แล้วเจ้าแสนก็เอ่ยขึ้นเบาๆ แม่ ตื่นอยู่หรือเปล่า กำลังมีอะไรบางอย่างเข้ามา ตบะของมันแรงกล้ามาก ข้าก็ภาวนาขอให้เป็นมันทีเถอะ ที่ข้ามานั่งห้างถึงที่นี่ ก็เพื่อจะรอเจอกับมันนั่นแหละ เจ้าว่าเจ้ามีความแค้นกับข้า ความแค้นอะไร กล่าวพร้อมกับเดินออกมาจากเงามืดท่ามกลางหมอกหนา เอ็งฆ่าผัวข้าแล้วยังจะมาถามข้าอีกหรือ เอ็งคงจะลืมไปแล้วสิเมื่อสามปีก่อนผัวข้ากับพรานมีพาพวกเจ้านายไปเดินยังป่าฝั่งบ้านของเอ็งถูกเอ็งฆ่าตายแต่กลับไว้ชีวิตของพวกเจ้านายเหล่านั้น อ๋อข้ารู้แล้วไอ้พรานสองคนนั้นมันสมควรตาย เอ็งไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินว่าใครสมควรตายแต่วันนี้ข้าจะมาเอาชีวิตเอ็งแก้แค้นให้ผัวข้า มึงอย่าได้คิดเลยมึงจัดการกับลูกน้องกูได้ แต่ใช่ว่ามึงจะจัดการกับกูได้ ฝีมือมึงยังอ่อนหัดนัก กลับไปเถอะกูจะไว้ชีวิตมึงแต่ถ้ามึงยังดื้อด้านอยู่ มึงได้ไปอยู่กับผัวมึงแน่ ก็ลองดูหน่อยปะไล ว่าแล้วก็วาดปากกระบอกปืนใส่หมอผีเฒ่าหน้าบากแล้วส่งกระสุนออกไปทันที แต่ทว่าเธอก็ไม่สามารถที่จะเหนี่ยวไกลได้ดูมันแข็งค้างราวกับถูกบีบไว้ เมื่อเธอไม่สามารถที่จะใช้ปืนได้จึงได้โยนปืนทิ้งแล้วกระโจนลงไป พลันร่างของเธอก็กลายเป็นเสือเมื่อถึงพื้นตรงเข้าจู่โจมหมอผีเฒ่าจอมขมังเวทนั้นทันที แต่มันก็กลายร่างเป็นเสือเต็มตัวเช่นกันและมีขนาดใหญ่โตกว่าเธอถึงสามเท่า เจ้าแสนเมื่อเห็นว่าแม่ของมันคงจะสู้ไม่ได้แน่แล้วมันคิดจะช่วยเหลือจึงได้หวังใจว่าขอให้มีใครสักคนอยู่ในป่านี้แต่แล้วมันก็เห็นพรานพม่าคนหนึ่งที่กำลังนั่งห้างอยู่ไม่ไกล มันจึงได้เข้าไปหาเพื่อจะขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยช่วยแม่ของข้าด้วยแม่ของข้ากำลังถูกหมอผีชั่วทำร้ายอยู่ทางโน้นแน่แม่ข้าคงจะสู้ไม่ได้เพราะมันตัวใหญ่มาก เอ็งไม่หลอกข้าแน่นะเจ้าผีเด็ก ไม่หลอกข้าจะหลอกไปทำไม เร็วๆเข้าเถอะเดี๋ยวจะไม่ทัน ว่าแล้วพรานหนุ่มคนนั้นก็ลงมาจากคางแล้วก็ตามวิญญาณของเจ้าแสนไป ในขณะที่เสือใหญ่นั้นกำลังจะกระโจนเข้าใส่ดาวเรืองที่ตอนนี้เธอถูกมันกระแทกจนกระเด็นไปก้นจ้ำเบ้าอยู่กับพื้นจึงได้คืนร่างกลับมาเป็นคน สิ่งเดียวที่จะต่อกรกับมันได้นั่นก็คือมีดหมออาคมเท่านั้นแต่แล้วมีเสียงปืนดังปริศนาดังขึ้นติดๆกันถึงสองนัดกระสุนลงอาคมของพรานหนุ่มคนนั้นเจาะเข้าที่ช่องท้องของมันในขณะที่มันกระโจนตัวขึ้นมาพอดีดาวเรืองพลิกตัวหลบจึงได้พ้นจากกรงเล็บของมัน เสือใหญ่หน้าบากตาบอดนั้นมันก็วิ่งหายเข้าป่าไป สูเป็นยังไงบ้าง บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ข้าไม่เป็นไร ขอบใจมาก แล้วท่านเป็นใครหรือ ถึงได้มาช่วยข้าได้ ก็ลูกของเอ็งน่ะสิ วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากข้า ข้าก็เป็นพรานป่านี่แหละ ผูกห้างอยู่ไม่ไกลจากนี้นัก ขอบใจมากนะเจ้าแสนที่ช่วยข้า ไม่เป็นไรหรอกแม่ ถ้าแม่เป็นอะไรไป ข้าก็ไม่มีแม่นะสิ ว่าแต่พี่คนนี้เก่งจังเลย ข้าอยากมีพ่อเก่งๆอย่างนี้บ้างจัง เจ้าแสน เอ็งน่ะเอาใหญ่แล้วนะ แล้วเราจะคิดบัญชีกันทีหลัง เออ ข้าชื่อยอสวย เอ็งผูกห้างอยู่ตรงนี้หรอกหรือ ข้าชื่อดาวเรือง ถูกแล้ว ข้าว่าเราขึ้นไปคุยกันข้างบนเถอะ ถ้าเจ้าจะถามอะไรข้าน่ะ การที่จะมาคุยกันอยู่ข้างล่างนี้ มันย่อมไม่ปลอดภัย แล้วทั้งคู่ก็ไต่ขึ้นไปอยู่บนห้างเล็กๆของดาวเรือง ก่อนที่การถามไถ่สนทนาจะเริ่มขึ้น ดาวเรืองจึงได้เล่าท้าความแค้น และความเจ็บปวดให้กับยอสวยฟัง เขาตั้งใจฟัง และอดที่จะชื่นชมเธอไม่ได้ ที่เธอมีใจรักมั่นคงกับผัวที่ตายไปแล้ว โดยที่ไม่ห่วงแม้กระทั่งชีวิตของตัวเอง เอาล่ะ ข้าเล่าเรื่องของข้าให้ฟังแล้ว ทีนี้ก็ตาเองเล่าเรื่องของเองให้ข้าฟังบ้าง หญิงสาวพูด ข้าก็เหมือนเองนั่นแหละ ที่มาผูกห้างอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาล่าสัตว์อะไรหรอก เป้าหมายของข้าก็คือไอ้สมิงตาบอดหน้าบากตัวนั้น เอ็งมีความแค้นอะไรกับมันหรือ ดาวเรืองถามออกไปอย่างตื่นเต้น มันฆ่าพ่อข้า มันกับพ่อข้าเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน แต่ด้วยความอิจฉาริษยาและอยากเป็นหนึ่ง มันจึงได้ฆ่าอาจารย์ของพ่อข้า แล้วก็ป้ายความผิดไปให้กับพ่อข้าแทน แต่เมื่อพ่อข้าไม่ยอมรับ เพราะว่าพ่อข้าไม่ได้ทำ ทั้งสองจึงได้ต่อสู้กันขึ้น และพ่อของข้าก็ทำตามันบอด และทำหน้ามันเป็นแผลเป็น แต่มันก็เอาชีวิตพ่อข้าไป โชคดีที่พ่อข้าได้สอนวิชาอาคมให้ข้าบ้าง หลังจากที่พ่อข้าตายไปแล้ว ข้าก็สู้มานะ เล่าเรียนวิชาที่พ่อข้าทิ้งตำราไว้ให้ ข้าฝึกมันอย่างหนัก จนมั่นใจแล้วว่าจะจัดการกับมันได้ จึงได้ออกมาตามล่ามันนี่แหละ เท่ากับเองก็คิดไม่ต่างกันกับข้า ถ้ามันไม่ตาย ข้าก็ต้องตายเท่านั้น ดี ถ้าอย่างนั้นเรามีศัตรูคนเดียวกัน เราจะร่วมมือจัดการชำระแค้น ก็ดีเหมือนกัน แต่ต้องรอฟ้าสางก่อน เพราะขืนไปตอนนี้มันอันตราย ทั้งคู่พักอยู่บนห้าง จนกระทั่งเสียงไก่ป่าขัน ยอสวยจึงได้บอกให้เธอจัดการเรื่องหุงข้าว ส่วนเขาจะออกไปหาของกิน ว่าแล้วเขาก็เดินหายลับไปในป่าท่ามกลางความมืดสลัว พรานสาวก็จัดการตามที่พรานหนุ่มบอก ส่วนยอสวยนั้น เขาเดินไปตามเสียงไก่ที่ขันมาเจื้อยแจว ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้นหนึ่งนัด กระสุนปลายที่สาดออกไปนั้น โดนเข้ากับไก่ชะตาขาดสามตัว มันดิ้นทุรนทุรายเพียงชั่วครู่ แล้วก็แน่นิ่งไป ไม่นานนัก เขาก็หิ้วไก่กลับมา ทั้งสองช่วยกันย่าง ก่อนที่จะกินข้าวด้วยกัน ฟ้าสางดีแล้ว ทำให้ทั้งคู่ได้เห็นหน้ากัน อย่างถนัดชัดเจน ต่างคนก็ต่างเขินกันไม่น้อย เพราะดาวเรืองเองก็สวยสะพรั่ง ส่วนยอสวยนั้น คมเข้มหล่อเหลาในแบบฉบับพม่า แต่ผิวของเขานั้นได้แม่อันเป็นไทยใหญ่ ทำให้ผิวพรรณไม่ดำมาก ทำเอาดาวเรืองถึงกับเขินจนหน้าแดง ต้องยอมรับว่าตั้งแต่พรานดวงตายไปแล้ว เธอก็มุ่งมั่นจะแก้แค้น จนไม่เคยเปิดโอกาสให้ใครเข้าใกล้เธอ แต่ตอนนี้กลับต้องมาใกล้ชิดหนุ่มหล่ออย่างไม่ได้ตั้งใจ ย่อมเป็นธรรมดาที่จะมีอายบ้าง หลังจากที่กินข้าวแล้ว ทั้งคู่ก็ออกเดินทางตามรอยเลือดของมันไป แต่ทว่ามันไม่ได้กลับไปยังฐานการผลิตยาเสพติดของมัน แต่กลับไปกบดานอยู่ในป่าหลังหมู่เถาวัลย์ที่รกเรื้อ ที่นั่นมีถ้ำเล็กๆซ่อนอยู่ มันจึงได้ไปซ่อนตัวรักษาตัวอยู่ที่นั่น เมื่อทั้งสองไปถึงก็เห็นโถงถ้ำนั้น มันไม่ได้กว้างมาก มองเข้าไปเห็นมันนั่งขัดสมาธิอยู่ คงจะกำลังฟื้นฟู เพื่อที่จะได้กลับไปจัดการพวกเขาทั้งสอง ดาวเรืองกับยอสวย ต่างบริกรรมคาถาสำทับไปที่ปืนของตัวเอง แล้วก็ซัดกระสุนไปยังร่างที่มันนั่งอยู่ตรงนั้น แต่แล้วมันก็วิ่งสวนทางปืนออกมา ทั้งสองเบี่ยงตัวหลบออกไปทางด้านข้าง ก่อนที่จะหมุนตัวกลับ แต่ทว่าเป็นเพียงปืนลูกซองแฝด จึงต้องสลัดปลอกกระสุนเก่าทิ้งอย่างรวดเร็ว และบรรจุกระสุนนัดใหม่เข้าไป เป็นจังหวะที่เสือใหญ่วกกลับมาพอดี ยอสวยกระโดดขึ้นไปยังก้อนหินข้างปากถ้ำ ส่วนดาวเรืองกระโดดขึ้นไปบนขาคบไม้ได้ทัน ทำให้การโจมตีของเสือใหญ่มันพลาดเป้า แต่ว่าทั้งสองก็ส่งกระสุนใส่มันอย่างไม่ยั้ง โดยที่ไม่ได้นัดหมาย ดาวเรืองเป็นฝ่ายยิง เจ้ายอสวยเปลี่ยนกระสุน เมื่อดาวเรืองต้องเปลี่ยนกระสุน ยอสวยก็จะยิง ทั้งสองผลัดกันทำอยู่อย่างนั้น กระสุนทุกนัดเจาะเข้าไปที่ร่างของมัน บางนัดก็เข้า บางนัดก็ไม่เข้า แต่ด้วยแรงอัดแล้ว ทำให้มันเจ็บจุก จนไม่สามารถที่จะทนทานได้ มันทรุดฮวบลง ดาวเรืองจึงได้หยิบกระสุนออกมาสองลูก เพราะรู้แล้วว่ากระสุนธรรมดาไม่สามารถทำอะไรมันได้ ก็ขอใช้กระสุนล้างอาถรรพ์ที่เธอทำมาโดยเฉพาะ แล้วก็ใส่ลงไป ทีนี้เธอคิดว่าคงจะจัดการกับมันได้สำเร็จ ขณะที่ร่างนั้นยืนคำรามลั่น เธอจึงต้องปล่อยกระสุนไปที่หัวของมัน กระสุนนัดแรกก็เจาะเข้าไปที่หัวอันใหญ่โตนั้น ทำให้เลือดกระเซ็น หน้าสะบัดล้มลงทันที ก่อนที่นัดที่สองของเธอจะถูกส่งออกไปอีก ทีนี้กระสุนเจาะเข้าที่อกของมัน เสือใหญ่นอนเลือดไหลโทรมกาย ก่อนที่จะค่อยๆกลับคืนร่าง มาเป็นหมอผีเฒ่าจอมขมังเวท เห็นว่ามันสิ้นฤทธิ์แล้ว ทั้งคู่จึงเดินลงมา เพื่อความมั่นใจว่ามันตายแล้วจริงๆ ร่างนั้นเริ่มอืดก่อนที่จะแห้งเหี่ยว และกลายเป็นเพียงซากกระดูก ในที่สุดเราก็แก้แค้นให้คนที่รักได้สำเร็จ ข้าขอบใจมากนะ ถ้าไม่ได้เอ็ง ข้าก็คงจะไม่มีชีวิตรอดมาถึงตอนนี้ ข้าก็เช่นกัน ว่าแต่ข้าจะได้เจอเอ็งอีกไหม ยอสวยตัดสินใจพูดขึ้น ทำไมหรือ เอ็งอยากเจอข้าหรือ ก็ไหนๆเอ็งก็ได้แก้แค้นให้ผัวเอ็งสำเร็จแล้ว เอ็งจะว่าอะไรไหม ถ้าข้าจะขอคบหาดูใจกับเอ็งน่ะ ดาวเรืองรู้สึกเขินอาย ก่อนที่จะบอกว่า ข้าอยู่หมู่บ้านหลังเขาฟากโน้น ถ้าเอ็งมีใจก็ไปหาข้าได้ แล้วทำไมข้าจะต้องไปหาล่ะ ข้าขอตามเอ็งไปตอนนี้เลยไม่ได้หรือ ก็ได้ แค่ให้ไปรู้จักบ้านเท่านั้น เรื่องอื่นๆ ค่อยเป็นค่อยไป ข้าไม่ใช่สาวๆแล้ว เอ็งควรจะคิดให้ดีๆ จะได้ไม่เสียใจทีหลัง ว่าแล้ว ทั้งคู่ก็เดินออกจากป่าไปด้วยกัน โดยที่มีเจ้าแสงกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ที่มันจะมีพ่อกับเขาเสียที ยังไม่พอ ยังมีพ่อที่เก่งกาจอีกด้วย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ